เลขอะไรทำให้มีสองคนในร่างเดียว ติดตามรับชมเฉลยได้ในคลิปนี้ สำหรับคู่เลขสองหกศูนย์เก้าครูทิพย์บอกเลยนะ ขอแยกวิเคราะห์ดังนี้ สองหก เป็นเรื่องของชื่อเสียงและการทำงาน ใครก็ตามที่มีเลขคู่นี้อยู่ เป็นคนที่มีอัธยาศัยดี พร้อมที่จะทำงานกับผู้อื่น เวลาทำงานกับใครเนี่ย คนที่ทำงานด้วยมักมีความสุข เพราะคุณมักจะหาเรื่องบันเทิงเรื่องสนุกมาผ่อนคลายให้เพื่อนร่วมงานได้คลายเครียด หรือคนที่อยู่ใกล้ชิดที่ได้พบปะพูดคุยมีอารมณ์ที่ดีขึ้น เพราะคุณฉลาดที่จะใช้ความคิดและ การใช้คำพูดในการสื่อสารที่ทำให้คนพูดแล้วสบายใจ และเป็นคนฉลาดในเรื่องของการทำงาน ให้ทำอะไรทำได้ทั้งนั้น แต่ขอบอกไว้อย่างหนึ่งด้วยอิทธิพลของเลขหกดาวศุกร์มันอยู่ในตำแหน่งของการทำงาน ส่งผลให้คุณนั้นเป็นคนที่ทำงานค่อนข้างที่จะตามใจ เรื่องสนุกอะชอบนัก แต่เรื่องพอเรื่องทำงานเนี่ย อย่าได้สั่งอย่าได้บังคับ ถ้าไม่คิดอยากจะทำคุณหยุดทำทันที แต่ถ้ามีความตั้งใจอยากทำให้สำเร็จคิดได้ด้วยตัวเอง หรือมีคำพูดดีๆมากระตุ้นให้คุณทำ อารมณ์ดีอารมณ์คิดเองถึงอยากจะทำ เรียกว่าศิลปินเลยค่ะ ทำและทำดีด้วย ยากลำบากแค่ไหนก็ไม่กลัว ทำจนเสร็จไม่กลัวเหน็ดกลัวเหนื่อย ท้ายโชคลาภสุขภาพส่งผลอย่างไรสำหรับคนที่มีเลขศูนย์เก้าในตำแหน่งท้าย บอกเลยค่ะ มักจะมีโชคลาภแบบไม่คาดฝัน มีโอกาสได้เดินทางไกล แต่อิทธิพลของมฤตยูเลขศูนย์มาอยู่คู่กับเลขเก้า ส่งผลให้มีปัญหาสุขภาพแบบนี้ค่ะ ขี้กังวล ขี้จุกจิก มีความฟุ้งซ่านในอารมณ์บางครั้ง เหมือนอยากอยู่คนเดียว เบื่อโลก เบื่อสังคม อารมณ์หงุดหงิด คิดอะไรมักจะเก็บมาคิดแบบวนเวียน คิดไม่ตกอยู่แบบนั้น และที่สำคัญ เสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ และเมื่อเกิดโรค โรคที่เป็นเนี่ยมักจะเป็นโรคที่หาสาเหตุไม่ได้ จนบางครั้ง มีการวินิจฉัยว่าคุณเครียดเกินไป วิตกจริตเกินไป หาสาเหตุไม่ได้ จึงทำให้คุณป่วยแบบไม่มีสาเหตุ และอิทธิพลของ สองหกศูนย์เก้า เมื่ออยู่รวมกันเป็นชุดท้าย ส่งผลให้มีแนวโน้มใครที่มีเลขนี้อยู่ กลายเป็นคนสองบุคลิกสองอารมณ์ และนี่คือคำตอบของ สองหกศูนย์เก้า ใครมีคำถามความคิดเห็นอย่างไร ฝากไว้ใต้คลิป ครูทิพย์แปดเก้าห้าจะเข้ามาตอบ ยังมีคลิปดีๆ ที่จะอธิบายความเป็นตัวตนเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์อีกในหลายๆเรื่องไม่ว่าทางด้านสุขภาพ หน้าที่การงาน โชคลาภ เลขอะไร มีโชคลาภด้านไหน สุขภาพคุณจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามคลิปต่อไปของครูทิพย์แปดเก้าห้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ